สวัสดีมีสุขครับ เพื่อนๆ ครูบาอาจารย์และกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะ พามา อัปเดตไอ้เจ้าตัวหนึ่งที่ผมลงไปคลิป ก่อนเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ปีก ที่ขนหัวปีกฮะ ที่ว่า เอาเจ้าหลิวขึ้นไปแขวนไว้หน้าบ้านนะครับ ดูนะครับ นกประมาณสักสองอาทิตย์กว่าๆนะครับที่มาอยู่วันนี้ทั้งคูทั้งขันเลยนะครับโอ้โห นกหน้าบ้านตัวนี้ขึ้นเร็วมากนะครับ นะฮะดูดูพฤติกรรมมันครับ ทั้งคูทั้งขันนะทั้งอะไรแล้วครับเล่นเล่นเล่นดีจังเลย ไม่ทราบว่า นกเขาปล่อยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เมื่อเช้าเข้าไปถาม พ่อขัวนะครับพ่อใหญ่ขัว แกก็ว่าปล่อยไปอยู่ นะครับแต่ถ้าได้นกพ่อใหญ่ขัวปล่อยมาติดก็ถือว่าโชคดี นะครับนกมันเข้ากรงมันไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่แล้วมันก็กินข้าวกินอะไรเป็นแสดงว่าน่าจะเป็นนกเขาปล่อยมาประมาณนั้น นะครับ เล่นเลยวันนี้ แต่จริงๆมันเล่นตั้งแต่สี่วันสี่วันแรกแล้วขันขันแล้วครับขันตั้งแต่สี่วันแรกที่ได้มาสามสี่วันแล้วขันแล้ว แต่วันนี้มา ถัดมาประมาณสักสองอาทิตย์ <laughs> วันนี้ขันดีเลย ทั้งขันทั้งคูเลยวันนี้ เป็นเฉลยของไอ้เจ้าหลิวนะครับที่ขึ้น ไว้บน ต้นมะม่วงหน้าหน้าบ้านนะครับ ดูเรียก นะฮะเรียกเรียกครูพร้อมเลย <laughs> นะครับนกเนี่ยได้ประมาณ สองสัปดาห์กว่าๆนะครับ ทั้งเล่นทั้งคูเลยเพราะว่าเอาลองเอาไอ้ เจ้า สิทธิโชคเข้ามาแขวนใกล้ๆเขาเล่นเล่นเลย ครับ เนี่ย มีเรียกมีครู ครับ เนี่ยครับถ้านกนกบางตัวถ้ามันจะเล่นมันก็เล่นได้เลยแบบนี้นะครับบางตัวได้มาโอ้โหบางตัวผมได้มา สามสี่ เดือนยังไม่ขังยังไม่ขัน ครับแต่ก็ไม่ปล่อยหรอกครับแต่บางตัวผมได้มาห้าหกปี <laughs> ห้าหกปีก็ถึงเวลามันเล่นมันก็เล่นแต่ไม่เล่นตลอดแป๊บเดียวมันก็ยุบลงไป ก็ยาวก็เลี้ยงไว้ดูประมาณนั้นนะมีมีตัวหนึ่งหกปี ครับที่ผมซื้อมาพร้อมๆกับไอ้เจ้าเจ้าหลิวผมนะครับ เนี่ยตัวนี้ดูนะครับ ดูดูดูพฤติกรรมมันวันนี้ว่าจะให้ดูพฤติกรรมว่านกที่ ติดพะเนียดมาได้ประมาณสักสองสัปดาห์กว่าๆเนี่ย แต่ธรรมชาติมันเนาะอย่างว่านกมันก็ละแวกถิ่นใกล้ๆมันก็อาจจะคุ้นเคยอาจจะเข้ามาแล้วก็อาจจะขันก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นนกกุกเดียวนะครับแต่คูก็โล่งๆนะดูนะครับ เสียงเล็กหน่อยหนึ่งไปหากลาง นะฮะ <laughs> เล่นดีเหมือนกันเลย สู้สู้เร็ว แต่ว่าอายุดีแล้ว แหมวันนี้สู้ดีเลยวันนี้มามามาเตรียมตัวมาสู้เลย เลี้ยงไม่นานนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้เลี้ยงเลี้ยงไม่นานแล้ว กาดดงกาดแดดหน่อยฉีดน้องฉีดน้ำใส่แดดดีๆ แป๊บเดียวเนี่ยตัวนี้ ไม่นานได้เล่นเลยครับเนี่ย อาจจะเป็นนกที่ติดกรงเข้ามา ก่อนก็ก็ได้นะครับ นกที่ติดกรงมาก่อนแล้วแต่พอดีว่าอาจจะเป็นนกพ่อใหญ่ขัวพ่อขัวแกอาจจะปล่อยมาประมาณนั้น ครับ ดูเล่นดีจังเลย ยังไม่มีชื่อนะตัวนี้ตั้งชื่ออะไรก็ไม่ไม่ทราบเลยนะครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย นะฮะ เออมันเล่นดีนกตัวนี้ใช้ได้เลยเนี่ย โหถ้าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นนกป่านะที่ว่าถ้าเป็นไม่ใช่แบบพ่อขัวแกปล่อยมานะ ถ้าเป็นนกป่าจริงๆอะตัวนี้โอ้โหผมว่าฮาเลยแหละนกตัวเนี้ย เล่นเร็ว ตัวนั้นนะครับที่ลองลองย้อนเข้าไปดูคลิปไอ้คลิปไอ้เจ้าหลิวตันนะครับคลิปเอ่อเจ้าหลิวตันที่เอาขึ้น บนต้นไม้นะครับ วันนั้นได้มาก็ปีกก็ยังขนยัง ขนหลุดนะครับปีก ว่าเจอไอ้ ตาข่าย ตาข่ายบาด ขนหลุดขนร่วงหมด อืม อืมเล่นเร็ว นกตัวนี้เล่นเร็วมาก เรียก เสียงเล็กๆนะครับ เล็กไปกลาง เอ้ยเล็กไปหากลาง แต่ก็เล่น รู้ รู้ รู้สึกว่าเล่นนะครับ ตัวนี้ครับ นก นะครับ ก็เดี๋ยวพาชม <coughs> พาชมสักหน่อยไอ้ตัวที่ผมบอกว่าซื้อมาห้าหกปียังไม่ขันเลยเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ โหหลังบ้านเนี้ยเอาไว้อีก ห้าตัว อันนี้ก็ซื้อมา ครับซื้อนกเฉลยเข้ามาก็มาแขวนไว้ หลังบ้าน เสียงไม่ใหญ่แล้วครับ เสียงเล็กๆตัวเนี้ย แขวนไว้ดู ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวเมียก็แขวนแขวนไว้ล่อ ครับ เอาไว้ล่อตัวผู้ ครับโหดูขี้อย่างดีเลยครับเนี่ย แต่ว่าเป็นตัวเมียนะตัวเนี้ยโหขี้เป็นกองเลยครับตัวเนี้ย ขี้เป็นกองอย่างดีเลยตัวเนี้ย แต่เป็นตัวเมียผมว่าเป็นตัวเมียเพราะว่าเนี่ยเราเอามาไว้แล้วก็ มาล่อ ครับ เอาตัวเมียใส่แขวนไว้ด้วยตัวตัวผู้ ครับนกจะได้คึก เนี่ยครับตัวเนี้ยผมซื้อมา รวมปีนี้ด้วยครับประมาณหกปีกว่าๆเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยขันก็ไม่ปล่อยครับผมก็เลี้ยงไว้อย่างเงี้ยครับ ครับตัวนี้ เนี่ยฮะเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเนี่ยผม เพิ่งรู้ว่าอยู่กับผมมาผมเพิ่งรู้ว่าเป็นครูอ่าง ตัวห้าปีเพิ่งรู้ว่าเป็นครูอ่างครับตัวเนี้ย นะครับ เพิ่งรู้ว่ามันเป็นครูอ่าง แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ขันอีกเลย <laughs> บอกปล่อยไม่ปล่อยสงสาร เลี้ยงไว้เลี้ยงมาตั้งห้าปีแล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็เลยเลี้ยงเลี้ยงมันไว้ดูครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อไอตัวนี้จะเป็นไอเจ้าที่เอามาจากพระธาตุวายโยตัวแรกเลยนะครับเนี่ยวัดพระธาตุวายโย สนามชัยเขตไปซื้อมานกที่เขาเอามาปล่อยนะครับ นกที่เขาซื้อมามาในในวัดนะครับมาปล่อย ตัวนี้ก็ผมก็ไปไปซื้อมา ก็สองกุกตัวนี้ครับสองกุก สองกุกก็เริ่มเริ่มขันแล้วแหละครับเริ่มขันเริ่มเล่นเหมือนกันตัวนี้ฮะจากพระธาตุวาโยนี่ก็ ห้าหกเดือนได้แล้วมั้งครับ ตัวนี้ก็เนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับไปเอามาจากไอ้ลุงบุญส่ง นะครับ เนี่ยได้มาจากนกป่าไอ้ป่าภูเขาที่ เอ่อเขาช่องแคบนะครับเขาช่องแคบ ตำบลคลองหาดนะครับ เขาช่องแคบตัวนี้ได้มาก็ ก็ไม่ค่อยขันนะครับก็มันมันก็คูบ้างนะเห็นเห็นคูอยู่เห็นเรียกอยู่ นะครับตัวนี้ก็ผมก็นี่เลี้ยงไว้ดูนะครับไว้ฟังเสียงว่ามันจะเป็นยังไงก็ดูพฤติกรรมมัน ครับเลี้ยงไว้ดูพฤติกรรมนกว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าให้ปล่อยก็คงไม่อยากปล่อยหรอกครับเพราะว่าถ้าจะปล่อยไปก็เสียดายมัน ไหนๆก็เออเก็บไว้ดูพฤติกรรมมันนะประมาณนั้นนะครับเนี่ย แต่ถ้าเอานกมาแขวนใกล้ๆหรือว่ายังไงนี่ก็ตัวนี้ก็ก็ขันนะ มันก็ขันก็คูใส่อยู่นะตัวเนี้ยก็แต่ปกติพื้นๆก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ฟังมัน ครับผม เนี่ยฮะ ก็แขวนไว้นะครับ ไว้นั่งเล่น เอาไว้ไว้ห้าตัวอันนี้ก็ซื้อพี่แววมา ครับตัวนี้ได้มาจากพี่แวว แต่ตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้รู้สึกว่า อันนี้เป็นเฉลยนะครับตัวนี้เป็นเฉลยแต่เป็นตัวเมียผมก็เลยมาแขวนเพราะตัวตัวแถวนี้มันมีตัวผู้หมด นี่ฮะไอ้เจ้านี้ก็อยู่ติดกรงมาห้าหกปีแล้วเนี่ย ผม ไม่รู้จะยังไงมันก็นึกมันอยากเล่นมันก็เล่นแต่ช่วงนี้ก็น่าจะเต็มถ่ายเต็มแล้วแหละน่าจะเล่น ก็ดูครับเผื่อบางครั้งนกเราอย่าเพิ่งไป เอ่ออย่าเพิ่งไปตัดสินใจเลยอย่าเพิ่งไปสรุปนะครับว่า นกมันจะดีไม่ดีแต่บางคนถ้า อดใจรอได้บางครั้งนกดีๆมันอาจจะ อยู่กับเราแบบนี้แหละครับอยู่นานๆนี่แหละแบบเนี้ยเป็นนกดี ครับ เราไม่ต้องไปรีบไปเล่นอะไรเผื่อบางทีเราออกไปต่อมันพวกนี้บางครั้งเนี่ย มันอยู่บ้านมันจะไม่ขันแต่ว่าเอาไปป่าอย่างเงี้ยขึ้นต้นไม้มัน นกติดเลยเฉลยได้เฉลยเลยประมาณนั้นเนี่ยจะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนกนก พวกนี้นะครับไอตัวนี้ก็เนี่ยพระธาตุวายโย พระธาตุวายโยก็เริ่มขันแล้วตัวนี้สองกุกไอตัวนั้นก็ผมไม่ไม่เคยได้ยินว่ามันขันกี่กุกนะแต่ เคยมานั่งเล่นเคยได้ยินแต่มันมันคูมันเรียกอยู่ อ่ามันเรียกมันคูแต่ไม่เคยได้ยินว่ามันขันหรือเปล่าขันกี่กุกก็ไม่ทราบ เนี่ยตัวนั้นนะครับ ก็เอาไว้ตรงนี้ห้าตัว เดี๋ยวตัวนี้นะครับโอ้ตัวนี้ก็ อาจจะได้ ได้ดูคลิปมันแล้วแหละนะครับ ตัวนี้ นะครับ อาจจะได้ดูคลิปแล้ว เพราะว่าวันนั้นถ่ายคลิปไว้อยู่ ครับเห็นลีลาเห็น สำนวนเห็นอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นผมไปตามไปตามดูไม่ได้ยินไอ้ตัวไอ้ที่มันมีคูอ่างเลยไม่เห็นเลยนะแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเหยียบ ไหนเหยียบไม่เหยียบไม่รู้ได้มาแล้วเก็บไว้ก่อน ครับ นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ กำลัง จะถ่ายผัดขนอยู่เหมือนกันแหละครับตัวนี้นกช่วงนี้มันกำลังผัดขนอยู่ ครับ นี่เจ้าหลิว <laughs> เจ้าหลิวครับผม ดูเจ้าหลิวตัวนี้เอา เอาตัวเมียนะครับเอาตัวเมียปล่อยใส่ไว้เลย เออแต่ตัวเมียไม่ชอบมันหรอก ผมรู้ว่านกตัวเมียไม่ชอบมันแต่ว่ามันก็พยายามป้อนะเพราะเวลานกตัวผู้มันต้องป้อตัวเมียแต่ตัวเมียยัง ยังไม่ตัดสินใจเพราะว่ายังคิดถึง ไอ้คู่เก่ามันอยู่ตัวนี้ก็ นั่นแหละนกสัญชาตญาณนกเป็นอย่างนั้นครับมันมีใจที่รัก เอ่อรัก เขาเรียกว่ารักอะไรนะรักไอ้ รักสามีหรือรักผัวอะไรประมาณนี้ยังยังยังตัดสินใจเนี่ยพวกนี้จะแต่ก็ต้องอยากจะ เอาลูกเอา ทำสายพันธุ์ไว้อยู่นะฮะ เนี่ยมันก็ยัง ไม่นี่หรอกแต่ว่าตัวผู้ก็พยายามใช้ปีกใช้ขนใช้อะไรให้แต่ตัวเมียก็ไม่เล่นครับไม่ใกล้ นี่ครับสงสัยยังรักตัวเดิมอยู่ผมก็ขังไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่า ขังไว้ให้นกให้นกเรามันคึกครับ ให้นกเรามันคึกเวลาเราเอ่อออกไป ต่อไปอะไรก็เดี๋ยวมันก็จะได้คิดถึงนกตัวนี้มันจะได้เล่นประมาณนั้นนะครับ ก็ว่ากันไป นี่ตัวนี้ก็เป็นเฉลยของเจ้าหลิวนะครับ ตัวนี้เป็นเฉลยของเจ้าหลิวตัวหนึ่ง นะครับ เฉลยเจ้าหลิวตัวนี้ก็ตัวเล็กตัวนี้เป็นนกแถบนี้ผมว่าตามที่ผมเล่นมาผมนกตัวนี้เป็นเป็นนกตัวเล็กตัวหนึ่งเลย ตัวจะไม่โต ครับ ตัวเล็ก ป้อมๆเล็กๆนะฮะแต่ว่าปกติที่ผมเล่นนกมานกผมส่วนมากมันจะตัวตัวใหญ่ นะครับ ตัวนี้อ่าสองกุกเรียกกุก ครับตัวนี้เรียกกุกเรียกกุกทุกคำเลยตัวนี้ครับเป็นแต่เป็นนกสองกุก ตามตำราเขาก็ว่าไว้นะครับว่าถ้า เอ่อเล่นนกเรียกกุก มันจะมีเหตุมีโน่นมีนี่แต่ผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมก็ได้มาแต่ตัวนี้ก็เป็นสองกุกครับ สองกุกเรียกกุก นะครับเป็นนกสองกุกเรียกกุก ก็ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นเฉลยของไอ้ เอ๊จำไม่ได้เป็นเฉลยไอ้เจ้าเทพด้วนหรือเป็นเฉลย ไอ้ น่าจะเฉลยเจ้าเทพด้วนนะตัวนี้ครับเป็นเฉลยเจ้าเทพด้วน ครับ เจ้าแดงใบเล่ครับนี่ครับเจ้าแดงใบเล่แล้วก็ หลังจากหยุดต่อไปประมาณสักสามเดือนนะครับพักฟื้นตอนนี้ว่าร่างกายเนื้อตัวนะครับเจ้าแดงใบเล่นะครับ ร่างกายเนื้อตัวขนอะไรกลับมาเต็มแล้วตอนตอนนี้กำลังฝึกอยู่นะครับกำลังไล่ใหม่ ฤดูกาลนี้กำลังไล่ใหม่นะครับกำลังออกฝึกอยู่ตอนเนี้ย เนี่ยเจ้าแดงใบเล่นะครับผม เนี่ยเจ้าแดงใบเล่ กำลังไล่ไล่ไล่ฝึกใหม่อยู่ ครับแต่ยังไม่ได้เฉลยแล้วตอนนี้ออกไล่ฝึกไปสองหนครับแต่ก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เฉลยเลยตอนเนี้ย ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับวันนี้ผมก็ออกไปผมก็ทำคลิปไว้อยู่นะครับ เมื่อวานก็ทำไว้แต่ยาวมาก ชั่วโมงกว่าผมเลยอัปโหลดไม่เสร็จผมก็เลยตัดทิ้งไปก็เลยลบคลิปออกไป ลบกล้องด้วย ครับเดี๋ยวพาดูอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้เอ่อพ่อใหญ่ขัวให้มาแต่ก็ขันแล้วล่ะครับ นะครับพ่อใหญ่ขัวแกแบ่งแบ่งให้มาแขวน นะฮะ แบ่งให้มาแขวน นะครับตัวนี้ ก็รับชมเอานะครับพี่น้อง นะฮะรับชมเอา ก็นี่พ่อใหญ่ขัวนะครับให้มาก็เอามาแขวนไว้แต่ก็ก็เสียงดีอยู่ ครับเสียงเสียงเล็กๆไปหากลางนกเสียงส่วนมากนกส่วนส่วนมากทางนี้จะมีหลายเสียง ไอ้เนี่ยเนี่ยเจ้าสิทธิโชคครับ สิทธิโชคสิทธิโชคสิทธิโชคเจ้าสิทธิโชคนี่แหละครับเจ้าสิทธิโชค ครับหลิวเฟือง ครับ เนี่ยนะครับนะครับให้ดูตัวหน่อยพระเอกของงานวันเนี้ย นะครับแต่ปีกกำลังขึ้นนะครับขนขนปีกกำลังขึ้นเลยเนี่ย นะครับขนปีกกำลังขึ้น แต่ว่าเล่นดีจริงๆยอมรับว่าเล่นดีจริงๆอ่าตัวนี้ใช้ได้เลย ครับนกโล่งๆคารมคำลมไม่ค่อยมีไม่มีเลยก็ว่าได้มั้งดูฟังเมื่อกี้ไม่มีคารมเลย ครับโล่งๆตัวนี้ก็เป็นนกแฟนซีฮะเลี้ยงไว้นะครับแต่ก็สวยงามครับนกแฟนซี นะครับก็เล่นแล้วตัวนี้ตัวเมียผมว่าจะทำสายพันธุ์ไว้อยู่ครับจะผสมสายพันธุ์ไว้ ว่าผสมไว้ไว้เอาเอาลูกมันผสมกับมันเป็นตัวเมีย ครับ เอาพ่อพันธุ์ เอาพ่อพันธุ์เราผ่า น่าน่าน่าจะออก น่าจะได้ผลอยู่ นะ ครับอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ เฉลยครับเป็นตัวนี้เป็นเฉลยเฉลยจะเทียบด้วนนะฮะ เทียบด้วนก็มีเฉลยเยอะนะครับตัวเนี้ย นี่นะครับเจ้าเทียบด้วน ครับวันนี้ก็ถือว่า ไอชมนกกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาชม เพราะนกที่นี่ผมเลี้ยงไว้อยู่ประมาณตอนนี้มีอยู่สี่สิบกว่าตัว ครับนี่เจ้าเทพด้วนนะครับ เทพด้วนเทพด้วน พักสองวันแล้วครับไม่